ISUZU แคบออโต้ยกสูงถูกที่สุดในประเทศไทย 429,000 บาท กุญแจ keyless นะ 429 ผ่อนเดือนละ 7,500 เอาก่อนเลยผ่อน 7,500 รายได้เกิน 15,000 บาทขึ้นไป ทักมาใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์มากับ warranty สุดพิเศษเหนือสิ่งอื่นใดในประเทศนี้ซ่อมฟรี 2 ปีทุกคันในร้านฟรีค่าแรงค่าอะไรตลอด 2 ปีเต็มชอบไม่ชอบแบบนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปกับตัวนี้ ISUZU DMAX นะครับ HiLander แคบออโต้ยกสูงไฟหน้า LED Daylight ตัดหมอก แม็กห้างยางห้างโอ้สวยจัดเลยนะครับ บันไดเดิมเบาะหนังน้ำตาลเพราะว่าเป็นตัวท็อป นี่ ตะเข็บข้างเดิมหมดพี่จ๋าซื้อกับพี่เสือบอกได้คำเดียวว่าสบายใจ ซื้อได้เลยไม่ต้องคิดเยอะชอบซื้อใครดูรถผมก็คิดอย่างเดียวพี่ชอบคันไหนพี่จิ้มแล้วซื้อได้เลยนี่พี่ดูแคป 429 ถูกมาก บันไดท้ายกล้องถอย นี่ดู นี่สุดๆเลย สุดๆเลย นะครับแม็กห้างยางห้าง ตะเข็บข้างเดิม ซ้ายขวาเดิมหมด เลขไมล์น้อยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าขายถูกกับเลขไมล์เป็นแสนสองแสนไม่ใช่ไมล์ 8-9 หมื่นนะครับไมล์กี่หมื่นโล ไมล์ 89,000รับจบทุกเหตุการณ์ ผ่อน 7,500 ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาว นะครับออกรถ0 บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับ 429,000 บาทหลายห้องเครื่องช้าๆชัดๆไปสวยจัดเลย ผ่อน 7,500 ไม่ต้องคิดเยอะพี่ ขับได้ทั้งบ้านเกียร์ออโต้ 429,000 บาทบอกย้ำเสมอว่าขายเกียร์ออโต้เท่าเกียร์ธรรมดาขายตัวท็อปเท่าราคาตัว low 429 กับพี่เสือ TigerUsedCars เดี๋ยวพาไป test drive ใครชอบ กดไลค์ใช่กดแชร์ไปถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปแต่ถ้าโดนใจโอนจองมาจองที่ร้าน 1,000 บาทนอกสถานที่ 2,000 บาทซื้อสดไม่เก็บ VAT จอง 20,000 ให้โปรโมชั่นทุกคันในร้านนะครับแจ้งให้ทราบอย่าลืมกดติดตามผมด้วยไป test drive กัน นั่งหนักได้ นั่งหลังมันจะลำบากนะครับ นี่พี่ดู นี่ครับ touch screen เอาระบบ media ก่อนเล่น AM FM DIS USB iPod AUX Bluetooth HDMI นะครับ เนวิพี่ กล้องถอย เนวิกล้องถอย ของแท้ นี่ครับพี่ 429,000 บาทจ้ะลุย test ได้ให้ดูเลยนะครับเราคือรถผมเนี่ยทุกคันผม test ให้พี่ดูได้หมดผมไม่ต้องกลัวเพราะว่าหนึ่งรถผมสวยรถผมแท้ยังไงก็ขับให้พี่ดูได้ มาเลยครับพี่429โอ้โหกระบะนี่มันคือสุดยอดอยู่แล้วนะครับแคบใครหากระบะทำกินอยู่มาเอาได้เลยนะครับ429ดีงามพระราม8ระดับกระบะต้องเทสยังไงเดี๋ยวขึ้น2 เมตรลง2 เมตร นี่ขึ้น2 เมตรทางตัดทางนี่ทางลาดชัน2 เมตรเดี๋ยวลงอีก2 เมตรคือเราจะได้รู้ว่าโอ้ย รถพี่เสือนี่ใช้ดีนะครับโอ้ยทำแล้วทำอะไรเนี่ย นี่ครับพี่ ขับดีลงหลุมลงบ่อได้กระบะนะครับโอ้โห นะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ 2 in 1 นะถ้าเกิดใครอยากเล่น manual มันก็มีให้สับเกียร์ manual ได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถขยับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ โอ้ ขับดีมากไม่เขกไม่สั่น นี่ครับแล้วเข้าร้านผม นะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์56นะครับติดกับ BTS ศรีอุดมนะครับทางออก3ถ้ามาทาง BTS นะแต่ถ้าเกิดมาทางโดยรถสารส่วนตัวก็พิมพ์ Google Map ได้เลยครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือ นะครับพิมพ์ได้เลยเรื่องรถไว้ใจพี่เสือออกง่ายนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์เท่านั้นนะครับไม่ติดแบ็คลิสต์จบทุกกรณีนะครับผมจัดให้นะครับรถปีใหม่ไม่น้อยสภาพดีราคาไม่แพง 429,000 บาทนะครับใครสนใจแบบนี้ติดตามกันได้ที่นะครับ Facebook TigerUsedCars นะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับหรือโทรจองได้นะครับ 09431464 ตัวนะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ 09431464 ตัวอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ